ทองคำเป็นสินทรัพย์ที่น่าสนใจ และมีความเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาวันนี้เราได้มาพูดคุยกันเกี่ยวกับการวิเคราะห์ราคาทองคำในวันที่ 24 ตุลาคม 2568 ซึ่งมีกลยุทธ์ และแนวทางการลงทุนที่น่าสนใจมากมายมาดูกันว่ามันจะเป็นอย่างไรบ้าง ในวันนี้ทองคำกำลังอยู่ในช่วงการสร้างฐานใหม่ ซึ่งเรียกว่า sideway มีแนวรับอยู่ที่ 4,000 ดอลลาร์หรือประมาณ 63,000 บาท และแนวต้านอยู่ที่ 4,200 ดอลลาร์หรือประมาณ 65,000 บาท ซึ่งเป็นช่วงราคาที่สำคัญสำหรับการตัดสินใจลงทุนมีแรงหนุน ที่ช่วยสร้างฐานใหม่นี้มาจากสถานการณ์ตึงเครียดในอุตสาหกรรมพลังงานเมื่อสหรัฐและยุโรปประกาศคว่ำบาตรบริษัทน้ำมันรัสเซียทำให้ราคาน้ำมันดิบเพิ่มขึ้น และกระตุ้นความกังวลต่อเงินเฟ้อทำให้ทองคำกลับมาน่าสนใจเป็นสินทรัพย์ป้องกันความเสี่ยง หรือที่เรียกว่า inflation hedge แต่เมื่อมองไปทางตลาดการเงินโดยรวมก็มีแรงหนุนจากความคาดหวังเชิงบวกที่มาจากการพบปะระหว่างทรัมป์และสีจิ้นผิง เพื่อคลายความตึงเครียดทางการค้าทำให้ตลาดหุ้นโลกกลับมาในโหมด Risk on นักลงทุน จึงย้ายเงินไปยังสินทรัพย์เสี่ยง ซึ่งอาจทำให้ราคาทองคำในระยะสั้นลดลง อีกทั้งตลาดยังรอการประกาศตัวเลขเงินเฟ้อ CPI ของสหรัฐ ที่อาจมีผลต่อความแข็งแรงของดอลลาร์และ bond yield ทำให้ทองคำเป็นลบในเชิงเทคนิค เมื่อมองไปทางเทคนิคทองคำมีแนวโน้มจะสร้างฐานในกรอบ 4,000 4200 ดอลลาร์ แต่ถ้าหากราคาหลุดแนวรับ 4,000 ดอลลาร์ มีโอกาสย่อต่อได้ถึง 3,800 ดอลลาร์ ซึ่งอาจเป็นโอกาสดีสำหรับการเข้าซื้อสะสมทองคำ แต่ถ้ามองในมุมมองระยะยาวการอ่อนตัวลงของทองคำอาจเป็นการเตรียมตัวเพื่อกลับตัวขึ้นในรอบถัดไป ข้อมูลนี้เป็นการแนะนำและวิเคราะห์ทางเทคนิคเท่านั้น การตัดสินใจลงทุนจะขึ้นอยู่กับความคิดเห็นของแต่ละบุคคล และควรพิจารณาการศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมก่อนการลงทุน คุณคิดว่าทองคำจะเลือกทางไปทางไหนในรอบถัดไป มาพูดคุยกันในกลุ่มของเราได้เลย